เออพ่อพ่อพ่อจับมือย่าได้ไหม
ปล่อย
ไม่ปล่อย นี่มือย่านะมือย่านี่มือหม่ามีพ่อพ่อนะอ้าวตีพ่อเลยเหรอ
เราไปเราไปตีพ่อให้แล้ว
โอ้ดูจ้าจ้าโอ้โหรักย่าโอ้รักหลานมาก
ตีพ่อได้ไง ไม่ได้
แล้วฝนตกแล้วทำไงอ่ะ
โอ้ไปไม่ได้แล้วล่ะ
ไปไม่ได้แล้วทำไงอ่ะ ต้องทำพิธีห้ามฝนนะเนี่ย
ทำไงอะ
กางร่มดีกว่าไหม
โอ้ ฉลาดมากเลย จะห้ามฝนกลาง โอ้โหหลาน ไม่รู้จะพูดยังไง
พี่ธีอะพี่ธีนั่งรถคันไหน
น่ารู้สีดำเอ้ยสีข้าวสีข้าว
ก็สีดำทั้งสองอัน
สีดำ
ฉลาดมากเลยนะ
โอ้ก็หนูใส่เองอะ
ไหนร้องเพลงดีกว่า Rain rain go away
Go away ฮามาจานี่นาเดเด
น้องพี
ตัวอะไรอะ
เดเด
น้อง want to play
ปล่อยมือย่า
น้องเปียให้หน่อย พร้อม
เมื่อกี้จับมือ
พี่พร้อม
ถามว่าจับ
แล้วพร้อมแล้วพร้อมแล้วพร้อมแล้ว
พร้อมไปไหน
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
อย่าเพิ่งมาทางนี้นะ
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
พร้อมไปไหน
วงมิงวงมิงวงวงวง
พร้อมไปไหน
ดีใจจะได้ไปเที่ยว
จับมือพ่อพ่อพ่อจับมือย่าได้ไหม
ปล่อย
ไม่ปล่อย นี่มือย่านะมือย่านี่มือหม่ามีพ่อพ่อนะอ้าวตีพ่อเลยเหรอ
เราไปเราไปตีพ่อให้แล้ว
โอ้ดูจ้าจ้าโอ้โหรักย่าโอ้รักหลานมาก
ตีพ่อได้ไง ไม่ได้
ลูกฝนตกแล้ว
ฝนตกแล้วเหรอ
ลูกฝนตกแล้ว
โอ้จริง ๆ ด้วยอ้าวตายแล้วฝนตกแล้วทำไงอ่ะ
โอ้ไปไม่ได้แล้วล่ะ
ไปไม่ได้แล้วทำไงอ่ะ ต้องทำพิธีห้ามฝนนะเนี่ย
ทำไงอะ
กางร่มดีกว่าไหม
โอ้ ฉลาดมากเลย จะห้ามฝนกลาง โอ้โหหลาน ไม่รู้จะพูดยังไงเลย
อย่างนี้เลย
เดี๋ยวนั่งเดี๋ยวนั่งรถไปกับใครดีอ่ะ
นั่งรถกับใครอะวิธีเอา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 นู่นรถพิธี
แล้วทีที
แล้วพี่ธีอ่ะพี่ธีนั่งรถคันไหน
นั่งรถสีดำเอ้ยสีข้าวสีข้าว
สีด ก็สีดำทั้งสองอัน
สีดำ
ฉลาดมากเลยนะ
ฮะ
กางร่มดีกว่าไหม
พ่อ
คือมันใช่เลยเนาะ
มันผิด
คือจะห้ามฝนนี่กางร่มดีกว่าไหม
โอ้ก็หนูใส่เองอะ
ฉลาดไหม
โอ้ฉลาดมันเป็นอัจฉริยะจริงๆเลยนะ
ไม่เคยเห็นเด็กที่ไหนเป็นอย่างนี้ ผิดอีกเปล่า ใส่กางเกงไปขาเดียวกันบอกผิดข้างอีก ไปไม่ได้แล้วอะ อยู่บ้านนะ
ตกลงเราอยู่บ้านกันเนาะ ร่มไม่มีอ่ะลูกทำไงอ่ะ ถ้าฝนตกแล้วร่มไม่มีทำไง
เจ้าเจ้าลงไป
ฮะ
เจ้าลงไปสงสัยเขาต้องเอาที่ที่กลางที่กลางโลกใหญ่ๆมา
อ๋อ แล้วอย่างนี้ก็ไม่เปียกใช่ไหมถ้ากางร่มอ่ะ อืม
จริง
ถ้าไปเตรียมเนี่ยเตรียมที่ไหนอ่ะ
แต่เอาลมให้หน่อย
ให้ใครอ่ะ
ให้น้องซี
อ๋อ
อ๋อ
ให้ใครเอาไปเอาให้อ่ะ
ให้
ให้ใคร
พ่อไปเอาลมให้หน่อย
ฮะ
ไปเอาลมตรงนู้น
แล้วหนูจะเอาร่มไปทำอะไร
ไปไปกลางฝูงที่ที่เขา
ไปบังฝนใช่ไหม
เออ
อืมหนูจะได้ออกไปข้างนอกได้ใช่ไหม โอ้โห
แต่รถหนูอยู่ตรงนี้นะ
ร่ม โอ้รถหนูอยู่ตรงนี้อ่ะ แล้วร่มภาษาอังกฤษอะไรอ่ะลูก ฮะรู้ไหม รู้ไหม
Raining.
Raining <laughs> ไม่ใช่มั้งอัมอะไรนะ
Umbrella.
Umbrella อืม ข้างนอกก็คือ raining อยู่ใช่ไหม It's raining ไหนร้องเพลงดีกว่า Rain rain go away
Go away, ข้ามาแต่นี่นาเดเดได้
น้องพ
ตัวอะไรอ่ะ
ี
ได้เด
No want to play
อาบาซาปีฟีงงวง
อ่ะร้องเพลงไล่ฝนหน่อยหนึ่งสองสาม Rain
ว่าเวว่ากะปีบ้าวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บอันนี้ก่อน
Rain rain go
พ่อไว้ก่อน
Rain rain เร็วเราจะต้องไปแล้วร้องเพลงไล่ฝนเร็วเร็วลูก
เวเว go away ข้ามาแก่นั่นน่าได้เดน้องพี่ว่าต้องเฟเวเว go away
เย้ไปยัง
ไปแล้ว
เออ งั้นต้องไปตามแล้วต้องไปตามย่าๆกับหมามีแล้ว
เสียเสีย ไปกันไปกันไปไป
จ๋า
บอกย่าๆเตรียมร่มยัง
เดี๋ยวต้องยัง
เอากำลังเตรียมกำลังเตรียมนี่นี่ย่ามาบอกให้แม่เธอเขาไปเตรียมรถให้ย่าอยู่
อ๋อต้องใช้ร่มกี่คันนะเนี่ย
ต้องใช้ร่มกี่คันนะนับสิ
นับคนสิลูกต้องใช้ร่มกี่คัน
นับคนกี่คนกี่คันน่ะ
สองค่ะ
สองคันพอเหรอมันมันลดแล้วมั้ง
พอเหรอคะ
เนาะ
อืม
อืม
รถสองคันพอนะ
อืม
โอเคเอาตามนั้น
พร้อมยัง
พร้อมแล้วมั้ง
พร้อมยังปะ
แล้วเมื่อวานเขาถามน้องพีว่า
แต่สวยด้วยนะ